สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตง่ายๆ by พี่มณีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เลิกงานรู้สึกเพลียๆอยากซดอะไรร้อนๆนะคะ ก็เลยจะทำจิ้มจุ่มหมูนะคะ หมักหมูเองนะคะ เราหั่นเสร็จแล้วเราก็หมักด้วยไข่สองฟอง แล้วก็น้ำมันหอย น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าคนให้เครื่องหมักทุกอย่างเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเราค่อยไปเตรียมผัก จะได้ไม่ต้องเสียเวลาค่ะน้ำจิ้มนี้ก็ตำเองนะคะ ไม่มีอะไรมาก มีพริกกระเทียมนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ลืมซื้อผักชีนะคะ ทำเท่าที่มีของในตู้เย็นค่ะ ก็จะมีเห็ดออรินจินะคะ แล้วก็เห็ดหอม บรอกโคลีทำแบบง่ายๆนะคะ เพราะอยากซดร้อนๆ อันนี้เป็นเมนูมื้อเย็นนะคะ เน้นผัก จะได้สบายท้องหน่อยนะคะ